กูจะงงว่า What the hell What อะไรวะเนี่ยโอเค คุณอาจจะงงว่าทำไมชื่อคลิปมันแปลกๆถ้าคุณคิดว่าแปลกคุณไม่ผิดครับ แล้วไอ้ห่านี่มาไง ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ไอ้นี่ด้วย ไม่วะ ฉะนั้นนะครับอย่าสักแต่โทษเกมนะฮะ มันไร้สาระมากฮะ ถ้าคิดว่าเกมฆ่าคนได้อ่ะงั้นเราดูสิครับ ดูสิมันจะฆ่าผมได้ไหม ไม่ได้ ได้ คือเกมมันฆ่าคนไม่ได้หรอกครับ มันมีแค่คนเท่านั้นแหละครับที่ฆ่ากันเอง คือ พาดหัวข่าวให้มันมีสาระหน่อยครับ สักแต่โทษเกมมันไร้สาระมาก มันดูติ๊งต้องไปอ่ะ เปิด ใครนินทาวะนี่ โอเค คือ มันไร้ประโยชน์ การโทษเกมมันไร้ประโยชน์มาก ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเกมมันฆ่าผมได้งั้น OBS Studio มันก็ต้องฆ่าผมได้ Mozilla Firefox ก็ต้องฆ่าผมได้สิ หรือว่า Microsoft Word มันก็ต้องฆ่าผมได้สินะ คิดได้ไง โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ แม่ อย่าปรบมือให้เลย ฉลาดจริงโทษแต่เกมเนี่ยอย่าสักแต่พูดเลยแต่เกม แต่ถ้าคุณอยากจะมีปัญหาก็สามารถติดต่อผมนะครับรายละเอียดก็จะอยู่ใต้ description นะ ก็ถ้า คลิปนี้มันรู้สึกแปลกๆไปก็ นั่นแหละครับตามนั้นแหละ คือมันเป็นอะไรที่ ไม่กล้าพูดเดี๋ยวช่องปิด เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้ตัดด้วย ไม่ใช่หรอกคอมจะระเบิด มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ my god สุดยอดอ่ะ สุดยอดมาก นะ สุดยอดจริงๆครับ เป็นอะไรที่โคตรสุดยอดเลย นะ โอ้แต่เกมนี้เป็นอะไรที่โคตรสุดยอดเลยฮะ นะฮะ แต่ว่าโทษทำไมดีกว่าเกมมันไม่ใช่ต้นเหตุมันไม่ใช่ต้นตอของปัญหาแต่สิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ย โอ้โหมันเซฟเลย ก็คือ คนที่มันฆ่าคนเนี่ยครับ มันคือต้นเหตุของปัญหา เกมเนี่ยครับ มันไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหาและอย่าเอาเกมมาเป็นแพะรับบาป เกมเนี่ยมันคือซอฟต์แวร์ประเภทหนึ่งที่ให้ความบันเทิงแก่มนุษยชาติ พูดซะแบบ นะฮะ ผมบอกว่ามันคือซอฟต์แวร์ มันก็เหมือนกับ Google Chrome มันก็เหมือนกับ Mozilla Firefox ก็เหมือนกับ Microsoft Word ก็เหมือนกับ OBS ก็เหมือนกับ Photoshop ก็เหมือนกับ Premiere Pro ก็เหมือนกับบาบาบา เพื่อ ไม่ได้พูดได้ห่างขึ้นมา ก็ มันไม่ใช่เรื่อง เข้าใจ แม่ เพื่ออะไร คือจริงๆอ่ะนั่นน่าจะเกี่ยวกับผู้ปกครองมากกว่า เพราะว่าปล่อยให้เล่นไปเลย200ชั่วโมงมันจะมีคนเล่นป่าวะ200ชั่วโมงกว่า แล้วปัญหามันก็จะบังเกิดนี่แหละ ฉะนั้นมันก็ต้องมีความพอดี เก็ตใช่ไหม รวมถึงแต่ละเกมเนี่ยมันก็มีเลทเหมือนกันด้วย นะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งเกมทุกเกมมันก็มีเงื่อนไขการให้บริการของมันด้วยอย่าคิดว่าไม่มีนะฮะ เช่นอะไรบ้างเช่น Roblox โอ้ย ถามจริงนะมีใครเคยอ่าน เงื่อนไขการให้บริการแบบ เต็มๆปะไม่ต้องแค่ Roblox ก็ได้เกมอื่นก็ได้หรืออะไรก็ได้คุณเคยอ่านหรือเปล่าล่ะ อุ้ย คุยกัน ทุกเกมมีหมดฮะ ไม่มีบริการใดบนโลกใบนี้ที่ไม่มีที่ปราศจากเงื่อนไขการให้บริการ รวมถึงหรือแม้กระทั่ง website ของผม ก็ไม่ได้ปราศจากเงื่อนไขการให้บริการ แล้วผมไปดูมาอีกทีนะก็คือ ผมไปรู้มาว่ามันเกิดจาก Roblox ผมพูดอย่างนี้เพิ่มนะ ผมนี่แบบ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือโดน ไซต์ก็คือ โดนแบนใน Discord ว้าว Amazing ยอดมาก แล้วมาโทษเกมเงี้ยเหรอ เว้ย ฉลาดจริงๆ คือ เขาก็มีกฎเป็นของเขาไงแต่คุณไปละเมิดกฎพุทธเลยโดนแบนเข้าใจปะ เนี่ยอย่างเราบอกก็มี Community Standard แต่ไม่ใช่นี่นะ มันก็คือมาตรฐานชุมชนหรือบางที่เขาก็เรียกว่า Community Guideline นั่นแหละหรือว่าแนวทางชุมชนนั่นแหละ ถามว่าไม่เคย คุณเคยเข้ามาอ่านจนจบนี่ปะ อ่ะ คุณดู YouTube บางทีคุณล็อกอิน Gmail ของคุณแล้วคุณเคยอ่านเงื่อนไขการให้บริการของมันไหม โอ้ย คุณเคยเข้ามาอ่านกันบ้าง เคยเข้ามาอ่านไหม ตอบผมมาครับว่าคุณเคยเข้ามาอ่านไหม เนี่ย สุดยอดมากฮะโทษเกมคือเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดเลย ฉลาดจริงๆฮะ ประชด ขอบคุณคุณต่อนะครับ ที่พูดให้ อย่าพูดโดนแบนจ้า คือมันเป็นอะไรที่ คือเป็นสงครามแล้วมันเป็นแบบอะไรที่แบบ เป็นนักต่อนักมากแล้วอะ มาตั้งแต่นักต่อนักแล้วอะ โอ้โห สุดยอดฮะ อันนี้ผมไม่รู้ว่า UI มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงถ้ากดอัปเดตไงแล้ว UI มันก็เปลี่ยน แล้วเปลี่ยนกลับเหมือนเดิมไม่ได้นะประเด็นเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้แม่งเว้ย คุณยังเห็นผมใช่ไหม โอเค เมื่อกี้คุณเห็นผมอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่อะไรเสียนะ ขอร้อง แต่ก่อน OBS มันมีภาษาไทยนะ นะ จำไว้อย่าสักแต่โทษเกม แต่ให้โทษคนที่มันฆ่า ฆ่ากันเพื่อ แล้วคำถามคือแล้วจะเลียนแบบเกมทำไมอ่ะ มันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คุณเลียนแบบเล่นๆนะ หลายๆเกมเขาก็มีคำเตือนขึ้นมาหลายๆเกมก็มีคำแนะนำการใช้งานซึ่งคนก็ไม่ค่อยไปอ่านกันหรอก แล้วไม่ต้องพูดว่าเอ้าถ้าไม่มีคนอ่านแล้วจะเขียนว่าทำไมคือคนเรามันไม่ยอมอ่าน แล้วก็มาโบยว่าทำไมถึงโดนนี่นี่นั่น อ่านบ้างนะ และผมขอทิ้งท้ายไว้อย่าง อย่าสัก แต่โทษเกม ถ้าไม่อยากมีปัญหา